สวัสดีค่ะ นี่ในวัดค่ะ มาดูในวัดนะ มาดูค่ะ ขนุนค่ะ ดูต้นขนุนนะคะ มีลูกแล้วนะคะ รู้สึกว่าใกล้จะแก่แล้วนะคะ นี่หลายลูกเหมือนกันนะคะ ขนุนค่ะ อยู่ในวัดนะคะ นี่คือขนุนที่ปลูกในวัดนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ขนุนนะคะ อยู่ในวัดค่ะ มีหลายลูกเนาะ ขนุนนะคะ เป็นขนุนหนังนะคะ นี่นะคะ ที่ปลูกอยู่ในวัดนะคะ ตาหลวงท่านปลูกไว้เนาะ นะคะ นี่คือต้นขนุนนะคะ มีลูกแล้ว ขนุนหนังจ้า มีหลายลูกนะคะ หนึ่งลูก สองลูก นี่ค่ะ นี่ก็มีนะ มีหลายลูกนะคะ นี่ค่ะ นะ นี่ค่ะ ต้นขนุนค่ะ นะคะ ปลูกเยอะเนาะ มีอ่ะ ขนุนก็มี เป็นขนุนหนังนะคะ เป็นขนุนหนังนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ต้นสาวนะ ดูเหมือนกับต้นสาวเลยนะ เพิ่งออกลูกนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งลูกนะคะ สองลูก สามลูก สี่ลูก อ่า ต้นนิดเดียวเองนะ เนาะ ยังมีลูกเลยนะคะ ต้นขนุนจ้า โอเคนะคะ ต้นขนุนในวัดนะคะ ตาหลวงปลูกเองนะจ๊ะ โอเคนะคะ